โอ้ร้านไก่ไก่ใกล้โรงเรียนกาวิละเนาะนายไม่ได้กินมากี่ปีแล้วลูกสามสี่ปีแล้วโอ้ยเดี๋ยวนี้มีไลน์แมนด้วยเหรอโอ้โหเขาจะจำนายได้ไหมอะ
ขอบคุณนะคะ
จะจำนายได้ไหมอะ
ค่ะขอบคุณมาก
อ่ารอคิวรอคิว
อะไรนะ เดี๋ยวที่ไหนโฆษณาหน่อย
อยู่ข้างไปรษณีย์พี่ตรงข้ามอาหารปักษ์ใต้
ขายอะไรอ่ะ
อาหารปักใต้พี่
โอ้ชอบกินเผ็ดๆแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แกงเหลืองแกงไตปลาแกง
ไปนะเปิดพรุ่งนี้นะพี่
ขนมลูก
ไตปลาเปิดพรุ่งนี้เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณนะคะเดี๋ยวไม่ไปอุดหนุน
ก็ ลูกสาวหนูที่เรียนอยู่เนี่ยที่พี่บอกว่าจำเสียงเขาได้
อ๋อ
ไปเร็วๆเสียเวลาเล็กขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ๋าสวัสดีค่ะ
อย่านะสวัสดีค่ะไม่เจอกันหลายปีนะ
อ๋อสวัสดีค่ะสบายดี
พี่นุชขาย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 สวัสดีลูกขาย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 
อาขายเออไม่มานานเลยเนาะ
ค่ะคุณแม่ early
มาเมื่อไหร่จะถ่ายตลอดใช่ไหม
คุณแม่คุณแม่เกษียณแล้วแล้วก็กลับกรุงเทพค่ะแต่คราวนี้มามาเที่ยวเชียงใหม่เอ้
โอ้ยยัง อันนี้ห้าสิบบาท
ยดูสิ เด็กรอคิว
ห้าสิบสามสิบ
ยังเยอะเหมือนเดิมลูกโอ้ลูกค้า
เอาไม่เอาช้อนเอาไม่ทาน
เดี๋ยวนี้ลูก
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โห
กำลังมานี่มาจาก
มีข้าวคลุกกะปิเหมือนเดิม
ปลาเท่าไหร่
แล้วพี่นายเลือกเองนะลูกนะ
เอาจะเรา
น้ำส้มหมดแล้วแน่เลย
ตอนนี้น้ำส้มไม่มีแล้วนะคะเจ้เขาเป็นเฉาก๊วยแดงนะ
ไม่มีแล้วนะ จ้าไม่เป็นไรค่ะ
จ้า
เดี๋ยวให้ลูกเลือก
ไม่ส่งอะไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเลือกเองนะลูกนะ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะป๊า ข้าวเหนียว
โอ้ไก่กาวิละ
หนึ่งสองสาม สี่
เราก็ลองลองผ่านมา
ห้าสิบห้าเก้าห้าหนึ่งร้อยร้อยสิบบาทเจ้า แล้ววันนี้เต็มงบเหรอ อันนี้ให้ก่อน
ผ่าน
โอ้ วันนี้มาเช้าได้กินทุกอย่าง
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
นี่เขาอะไรหนู
นึกว่าต่อคิวเอ้า
อาหารลูกที่ให้เฮียหน่อย
นึกว่าต่อคิวทางนี้ก็คิวยาว อ้าว
นี่ใครไปอันนึงละอ่ะเอาฟักทองอันนึงละ
เขาเรียกคิวหน้ากระดานไม่เป็นไร
เอามาอ่ะ
เรียงแถวหน้ากระดานเอา
โอเค ใส่ให้แล้วเจ้า
เรียงคิวหน้ากระดาน
ห้าสิบเองหกสิบเอาเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะได้ได้ได้ค่ะไม่รีบไปไหนค่ะไม่รีบไปไหน
โอเคลูกเอาหกสิบบาท
ไม่รีบไปไหนหรอก
อ่าลูกค้าเลือกเลยนะคะ
แต่อย่าหมดก็แล้วกันนะ
เอาเยอะแยะค่ะไม่หมดค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
โอเค
หมูสามชั้นไก่
อันนั้นหกสิบ สิบบาทสองถุงลูก
ไก่ ชอบสับอะไรเรากินชอบที่มันมีก้นนะคะไก่อะยังมีไหมอะ
อ๋อตูดไก่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ยังไม่มีเตอร์เดี๋ยวต้องรอก่อน
แง่เหรอคะรอได้ใช่ไหมคะ
สี่ห้าห้าหกเจ็ด
ดีใจไหมลูก
แปดเก้าข้าวเหนียวสิบบาทสองถุงร้อยสิบบาท
หมูยอไหมหมูยออยู่ใต้ถังหมูยอ
อ่ะแถมให้ละ
อ่า last one the last one
เจ้า
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์
เอามาเถอะไปเดี๋ยวคุณแม่ดูให้นั่นที่เป็นตูดมัน
เจ้า
อันนี้แน่เลย
เจ้าขอบคุณเจ้า
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ข้างอีกห่อหนึ่งเดี๋ยวไปหน่อย
ที่เป็นตูดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ตูดนี่นี่อันนึง
อา นั่น ๆ ๆ มาเลยค่ะ มาเลย ๆ มีนี่ มีนี่ มีอีกก็เอาอีก
เออมา ก็เลยอ่ะไม่ไหนที่นึง
นี่ใช่ไหมคะ
อันนั้นสะโพก
แม่นบ่ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีละหม้อนี้ไม่มีละ
อ๋อย อ๋อย
นั่งมาเลย
สะโพกลูกนะ อา พอ นี่ไงน้ำพริกลูก
เอาละ
น้ำพริก น้ำพริก นี่น้ำพริก แล้วก็อันนี้ก็มัก น้ำพริกอะไรนะ คั่วอะไรนะคะ เขาเรียกอะ
เท่าไหร่นะยอดอ่ะ
ไม่ใช่ปลาแห้ง น้ำพริกอะไรนะคะ คั่วถั่วเน่าอะไรอะค่ะ
อ๋อถั่วเน่าข้อสายปวน
เออ ๆ ค่ะ ๆๆ
นี่
ๆจ้ะ
นี่ ไม่ได้มานานเนาะ
ไม่ได้มา โอ้ สาม ปีเลยค่ะ สี่ปีน้องนายจ
เท่าไหร่นะสี่ปีเลยเหรอ
สี่ปีน้องนายจบอะค่ะ
อ๋อ
นายจบ ม. หก แล้วก็พี่ก็ Early retire ไปแล้ว อา โอ้ นี่คึกคัก คึกคักกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย อา ของพี่เอาข้าว ข้าว สอง ถุงเนาะ เขาเรียก
สิบบาทหรือห้าบาทคะ
อา เอา เอา สิบ บาท สอง ถุงค่ะ
โอเค
ยังไงก็หมด
โอเค ครับ
ดีใจ
เอาเข้าไหม
ๆ โอ๊ย ไก่
จะไว้กินด้วยล่ะ
ดีใจ
ไปตั้ง ขึ้นมาเลย
มาเที่ยวโรงเรียนเก่าลูก <laughs> ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ ตั้งใจอยากมา <chuckles>
บ่ได้อยู่เชียงใหม่แล้วครับเจ้า
ไม่ได้อยู่แล้วเจ้า อยู่กรุงเทพ คราวนี้มาแพร่ค่ะ ก็เลยแวะมา ลูกสาวเหรอคะ
เจ้า
โอ้ลูกสาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ก่อนสวัสดีค่ะลูก สวัสดีครั้งที่ สอง แต่ก่อนได้ยินแต่แม่บอกว่าเนี่ยอยากหยุดก็ไม่ได้หยุดนะ เพราะว่าลูกต้องใช้ตังค์ทุกวัน เห็นตัวจริงแล้วคนใช้ตังค์แม่ อา
<laughs>
วันนี้มาช่วยแม่ทำงาน
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะ
เออไม่ไม่รีบค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะพี่
ตามสบาย โอเคไหม
ครับ
เนี่ยโอเคครับ อุ๊ย ศิษย์เก่ากาวิละนะเนี่ย หือ
น่ารักน่ารัก
เหลืองน้ำเงินยาโบกพลิ้ว
สี่ห้า
พลิ้วสง่า
สี่สิบห้าบวกห้าสามห้าห้าหกเจ็ด
จบ
แปดหนึ่งร้อยพอดีเจ้า
ของนุชเหรอ
แถมติกให้
โอ้ ขอบคุณมาก พนมมือลูก ขอบคุณมาก
นี่นะลูกนะแถมแล้วนะคะ
อา